สวัสดีครับ ครับ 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 มาเน้อ มาเน้อ มาเน้อครับ กิ๋นข้าวแลงกั๋นครับผม วันนี้เมนูเด็ดแหมแล้วครับ เป๋นของเกาหลีเหนือนะครับผม อ้าว ปะกั๋นกับช่องแลงลงครัวนะครับ ลืมบอกช่องละ นี่นะครับ ของเกาหลีครับ มาม่าเกาหลีครับผม เขาบอกว่ามาม่าเผ็ดเกาหลีเนาะ เปิ้นบอกเผ็ดขนาดนี้นะครับ โอ้ ฉ่ำๆ เนาะปี้น้องเนาะ กิ๋นกั๋นเด้อ เหมาะครับ เส้นมันนุ่มนี่ครับผม เส้นมันจะใหญ่ๆ หน่อยนะ โอ้ นุ่มดีนะครับ อันนี้จิ้มอยู่นะครับนี่นะ <laughs> ไปแวะซื้อมาหันว่า ไปแวะร้านขายของมาครับ หันมันตั้งอยู่นะครับ ว่ามันเผ็ดเนาะ แต่อยากจะลองจิ้มผ่อนะครับ ว่ามันเผ็ดแต๊ก่อ ถึงกับความเผ็ดนี่ก็ แต่สำหรับผมนี่ก็ว่า ยังบ่เต้าใดนะครับเนาะ มันต้องเผ็ดแหมหน้อยนะครับ ก็เลยนี่ครับ ใส่พริกป่นแหมหน้อยครับ ใส่เข้าไปหน้อย แต่พริกป่นนี่เผ็ดนะครับเด้อ เติมเข้าไปหน้อยปะ แต่เส้นมันเหนียวนุ่มนะครับ นุ่มดีนะครับ เหนียวนุ่มครับ นุ่ม รสชาติเหมาะครับ รสชาติลำเลยนะครับ สองห่อนะครับ ห่อนี่เยียะเป๋นน้ำครับ น้ำก็โดนเส้นอืดมันละ จะแห้ง ก๋ายเป๋นแห้งละ แต่ห่อนี่ทำเป๋นแห้งนะครับ วันนี้บ่ได้กิ๋นข้าวเหนียวนะครับ วันนี้กิ๋นเส้นนะครับเด้อ กิ๋นเส้น ผักก็บ่ได้กับครับ
เมนูเด็กเส้น
เออ นี่มันเป๋นเมนูเด็กเส้นนี่หว่า ไอ้หมอนี่มันเส้นใหญ่ บ่ใหญ่เต้าใดครับ เส้นหมอนี่ครับ บ่ได้กับผักนะครับ เพราะว่าผักมันอยู่ในนี้หมดละ นี่ครับ พริกเขาเป๋นอย่างนี้ครับ นี่ มีสองซองเหมือนกั๋น นี่ ตอนนี้มันเป๋นอะหยัง ผ่อก่อนเด้อครับเด้อ ห่อแดงนี่ อ๋อ มันเป๋นเครื่องเทศครับผม มันเป๋น จะว่าหอมเจียวหยังก็บ่ใจ้นะ มันเป๋นเครื่องเทศ เป๋นผักชี เป๋นหยังบ่ฮู้นะครับนะ เครื่องเทศ เป๋นคล้ายกิ่งไม้ เป๋นอย่างเนี้ยครับ ใส่ไปเต๊อะ เป๋นใส่มะฮื้อเนาะ ก็กิ๋นไปเต๊อะ โอ้โห ต้องเป๋นฮู้จักเนาะ เมนูเกาหลี เกาหลีนะเจ้า เกาหลีเหนือครับผม นี่ เออ นี่มันเป๋น ซองดำนี่เป๋นพริกปรุงรสนะครับเด้อ เผ็ดกับเผ็ดครับเนี่ยครับ เดี๋ยว โอ้ แห้งๆ อี้จะเผ็ด โอ้โห ครับนี่ เนาะ ถั่วงอกพ่อง เพาะถั่วงอกเองนะครับ งอกใส่เข้าไป งอกแบบอินทรีย์ เห็ดพ่อง สาหร่ายพ่อง โอ้ แบบแห้งอี้เข้าท่าครับ เหมาะครับปี้น้อง แบบแห้งอี้เข้าท่าครับ โอ้ เหมาะเด้อ เหมาะเด้อ มาเน้อครับ มาเน้อครับ กิ๋นข้าวแลงครับผม แลงลงครัววันนี้ปากิ๋นเมนูเหนือเหมือนกั๋นนะครับ นี่น่าจะเป๋นเกาหลีเหนือครับผม เกาหลีเหนือ ฮะ มันจะเป๋นน้ำนี่ก่อนเด้อ เหมาะ เหมาะ เหมาะขนาด เกาหลีเหนือนี่ก็ว่าอร่อยนี่ เขาก็ว่า อูมามิขนาดเจ้า นี่นะครับ อูมามิอร่อยจังฮู้นี่ เกาหลีใต้ครับ แน่นอนเลย เออ เหมาะครับผม เป๋นน้ำที่ฉ่ำๆ นี่เนาะ นี่น่าจะเป๋นแบบน้ำคลุกคลิกนะครับ ของผมน่าจะทำแบบน้ำคลุกคลิกมากกว่า ฉ่ำๆ ได้รสชาตินี่ครับ <coughs> ความเผ็ดเนาะ สองห่อ ห่อใหญ่อยู่นะครับ ไอ้นี่นะ มาม่าเนี่ย มาม่าเกาหลีครับ ซุปเปอร์สไปซี่นะครับ นี่น่าจะเป๋นแบบรสชาติมัน เอา เผ็ดฮ้อนละ แตกแตกครับนี่ ได้หยังกิ๋นกั๋นพ่องครับ แลงนี้ ข้าวบ่ปอแลงกั๋นเนี่ยนะครับเนอะ มาม่าไปก่อนครับ คร้านนึ่งข้าวละอีกนะ มันเป๋นแบบแห้งเนาะ แบบแห้งนี่รสชาติของพริกป่นนี่ก็จะเข้มข้นกว่าเดิมนะครับ ความเค็มความหยังมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเนาะ คนตี้ชอบกิ๋นมาม่าแห้งก็ลองผ่อนะครับเด้อ มาม่านี่นะ ผมว่าเข้าท่าครับ เหมาะครับ นี่นะ เช็ดเหงื่อไปด้วยทำนะ <coughs> อ้าว หน้าฝนนะครับ ฝนบ่ตกมานี่หลายวันแล้วครับ อากาศก็จะฮ้อนๆ หน่อยเนาะ มันฮ้อนแบบอบอ้าวนะครับ ใส่เห็ดตวยนะครับ มันก็กิ๋นงึดงึดดีครับ เนาะ อากาศนะครับ ฮ้อนครับ กิ๋นไปก็สะเมาะนะครับเนาะ ลำนี่ครับ มาม่าเกาหลี มันก็บ่เผ็ดบ่ลุ้นนะครับเนาะ อันดำๆ นี่เป๋นสาหร่ายนะครับ สาหร่ายนี่บ่ได้แถมมาในซองครับ ของผมนี่เนาะ ผมก็เลยซอยใส่นะครับ สาหร่ายแห้งครับ สาหร่ายเป๋นแผ่นแห้ง พี่น้องได้หยังกิ๋นแลงหรือยังครับผม ถ้าบ่มีครับ เสนอเมนูมาม่านะครับเนาะ เป๋นเมนูสิ้นเดือนนะครับ เป๋นเมนูกิ๋นง่ายๆ เนาะ มาม่า ใส่ผักเนี่ยนะครับ ใส่ผักก็กิ๋นเหมาะดีเนาะ กิ๋นผักไปตวยครับ โอ้ สองห่อเสี้ยงหมดเลยนะครับ สองห่อ ใส่ผักใส่หยังไปอย่างนะครับ จุกๆ เลยครับ ผักนั่นหน่อย ผักนี่หน่อยเนาะ เรียบร้อยครับผม กิ๋นน้ำครับ กิ๋นผลไม้ครับ หน่อยนึ่ง หมากเงาะครับผม โอ้ เงาะนี่ฉ่ำขนาดนะครับ น้ำขนาดครับ อาจจะสุกขนาดครับ เป๋นของคาว เป๋นของหวานนะครับ ของหวานก็คือผลไม้ เรียบร้อยครับ แลงลงครัวมื้อนี้ครับ เมนูกับเมนูมาม่าเกาหลีนะครับ เผ็ดเผ็ดครับผม มาม่าเกาหลีเผ็ดเผ็ดครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ช่วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ ช่องแลงลงครัวครับผม แล้วมาพ้อกั๋นครับ คลิปหน้า ปะกั๋นเมนูอะหยังนะครับ โปรดติดตามครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เรื่องรสชาติเครื่องปรุงนี่เข้มข้นดีนะครับ จัดครับ กิ๋นเส้นครับ กิ๋นเส้นแล้วเนี่ย เหมาะขนาดนะครับ ลำขนาด